สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ วันนี้อยู่ที่อู่ช่างวองเหมือนเดิมครับ อันนี้งานอะไรเขานี่ ต่อเสาต่ออะไรหรือเปล่า ช่างทำอะไรครับนี่
ต่อเสาครับ
ต่อเสา
เบิ้งผมไปเชื่อม
รู้รู้รู้แล้วว่าต่อเสาต่อทำอะไร
ใส่กล้องวงจรครับ
ฮะ
ใส่กล้องวงจร
ใส่กล้องวงจร
ใช่
กล้องวงกล้องวงจรเปิดบ่
ปิดครับปิด
เอาปิดดิเอาปิดมันจะดูยังไงเลย
เนี่ย อยากจะมั่วดูดู
ไหนไหนไหน
ดูดูดูไอ้เชื่อมมันอยากจะมั่ว
อันนี้เรียกเกล็ดอะไร
เก็บปลาไหล
ปลาไหลปลาไหลมันไม่มีเกล็ดอันนี้แสดงว่าเกล็ดปลาหมอนี่
เออสวยสวย
ไหนไหนไหนช่างวองไปไหน
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
เดี๋ยววันนี้มี เอฟ ซี ก็โทรมาถามเยอะ ราคารถอะพอรู้บ้างไหม
เอาจะเอาไปไหนครับ
เอาบอกทุกคันเลยเผื่อเขาเห็นก็ชอบเขามาซื้อเลย
มันมันบอกไม่ถูกครับบอกไม่ถูก
เอ๊ะ
นู่นทำกันใหญ่เลยครับมูล
เฮ้ยโอ๊ตรู้จักราคามอไซค์บ้างไหมอันอันไหนราคาเท่าไหร่ โอ้ มี เอฟ ซี ก็โทรมาถามเยอะอยู่ โอ้ อันนี้ทำไมมันรูใหญ่แท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อมาดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อมาดู
โอ้ นี่ เขาดูเขาจะอุดรูได้ไหม ผมว่าน่าจะไม่ได้ลองดูไปนี่ ฝั่งโน้นก็ยิงทรายครับฝั่งโน้น นี่ครับมอไซค์เยอะแยะเลย ช่างใหญ่ไม่อยู่ครับ เดี๋ยวรอเขาเชื่อมเสร็จก่อนจะถามราคารถหน่อย เผื่อ เอฟ ซี ชอบคันไหนก็ทักมาได้เลย ในเบอร์โทรเขาอะ ไม่ใช่ช่างวองจะขายรถปิกอัพด้วยนี่
ขายครับขาย
กี่ กี่บาทนะกี่บาท
หนึ่งแสน
โอ้
ต่อรอง
เอ๊ะแพงแท้เห็นลงเฟซเก้าหมื่นเองบอกแสนหนึ่งแล้ว
อ๋ออันนี้ผ่านเฟซบุ๊กไงหนึ่งแสนต่อรองครับ
เอ อ ใกล้ได้ รีวิวรถดีการเนอะ
รีวิวรั่วเลย
โอ
โม้เชื่อ ดูดูทางแบบเซ่อย่างอินเลย
โอ้ เอ๊ะน้ำมือตาบอลอะไรเชื่อมอย่างหน้าบ้านนี่
จะมึกเล็ดนะนี่
จำจำ
เออ
เราจะว่า
จำจำจำมือจำมือจะเชื่อมซะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเข้ามาดูเพชรเพชรดูอื่นก่อน
นี่เอาเอาแบบไม่ต้องมก ไม่ต้องมกเลยแบบนี้เอาแบบโอ้ แบบนี้ครับดูการตัดครับรูขนาดนี้นิ้วก้อยเข้าได้เลย
ก็โตครับโตก็โต
เอ อ ไม่รู้จะเชื่อมได้ไหม
นู้นไปดูแล้วก่อนอย่าอย่า
เอ๊ะจะดูอันนี้เลยนี่สนใจนี่อยู่
เขินเขิน
กำลังสนใจอันนี้อยู่
เชื่อมไม่ได้เขิน
ดูเทคนิคการเชื่อมหน่อย อี นู่ ดังแบบนี้เสียงรู้เลยว่าแบบไหน ครูด ช่างเขาว่าเชื่อมแบบนี้เนี่ยมันติดดี นี่
ดีเลย
ยะ นี่ครับเย้
อู้มาแบบเซนอิลดูแบบเซน้
เอ้ย เฮ ยมือแตรเนี่ยจงจงมานี่ไง
เออ อิล
นี่คุณเทนกันแต่เชื่อมปรุงเรารุ่นนี้เชื่อมบ้านดีละมือทำได้
มองเยอะเขิน
เออ
ดูดูมือแบบเซน
โสด ช่างยังโสดนะไม่มีเมีย มีแต่เด็ก เดือนละสามสี่คนโอ้
ไม่ใช่
หัวแดงนี่กล้าแล้วเนาะ
ได้
อ๋อ โอ้ เอาได้จับศูนย์ไหมในเชื่อมนี่
จับจับจับ
อี ในระดับน้ำ
นู่นอยู่กับเสา
<laughs> โอ้
ตรงอยู่
เดี๋ยวเชื่อมเสร็จเดินบอกราคารถเลยนะ คลิปหน้า
นะ
เผื่อเขาสนใจบอกเบอร์โทรไว้ด้วยเลย
มามาดูมาดูหน้าร้านเลยครับ
ฮะ
มาดูหน้าร้านเลยครับ
ก็ก็บอกราคาไปเกินเกินไว้ก่อน
มันมันแล้วแต่นะ แล้วแต่ช่วง
ไม่เอาไอ้ไอ้ที่อยู่เนี่ย คันละพันสองพันก็บอกไป เออ ก็ได้เหล็กอะไรมายกหนาจนเลย เหล็กท่อประปาหรือเปล่า โอ้ โอ้ โอ้มีใบอนุญาต ค้าของเก่า ทะเบียนพาณิชย์ ใบเสร็จรับเงิน อะไรเขานี่ ใบอนุญาต ประกอบการทุกกรณี อะไรเขานี่โอ้สามสี่แผ่น นี่ครับไม่ใช่ทำลอยๆนะมีใบอนุญาตหมดเลย นี่ครับรถรถเต็มบ้าน ทางข้างหลังก็มี เดี๋ยวคลิปหน้าครับมาดูราคารถ เย้าเย้าแบบเย้าเย้าเลย ราคาไม่ถึงหมื่นนะเป็นหลักพันหลักร้อยก็มี อ่ะสวัสดีครับ